ข้างบนมีอีกวงอ่ะ สาวสาวก็หวังจะสวย คนป่วยก็หวังทุเลาคนดำแล้วก็หวังจะขาวคนซ้ำเมาแล้วก็หวังใส่ทองตัวผมก็ยังแอบหวังไว้ตั้งใจและจะตีตาจอง อยู่ควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบปริบ น้องอายุตั้งสามสิบ สาม ทำไมยังสวย
สวยเลิศสวย
โอ้แม่มะพร้าวเรียรันและน้องเอ๋ยมามาเอาเมื่อตอนสามสิบ โอ้ยแม่แก้มสองเย็นสามสิบดูสิยังสวย ครับ อาโถใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว อาห้าสิบยังแจ๋ว แม่แจ๋วเสียจนหน้าจีบ โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ๋ยมามาเอาเมื่อตอนหกสิบ โอ้ยแม่แก้มสองหยิบดูสิเจ็ดสิบก็ยังดูสวย นะครับ เห็นไหมฮะ เพลงเดียวฟังหมดเลยอ่ะอีกเพลงครับ ที่เพื่อนบ้านแฟนๆเนี่ยนึกรำคาญกันเลยสายใจละที่มายืนรออยู่ที่ข้างรั้วเปล่าถ้าได้ยินมาเอาให้รีบมาวันจันทร์ ตัวผู้ชายตัวผู้ชายพี่ก็สวยเอ้ยเพื่อนก็สวยต่างถูกมาค่ะ ป่วยจนเดินไม่ไหว จนเดินไม่ไหวสงสารเพื่อนเมื่อป่วยมายืนเอามือก้ม ขาปวดที่ ของพี่จ้าพี่ก็สวยเอ้ยเพื่อนก็สวยต่างถูกมากัดคน ป่วยจนเดินไม่ไหวจนเดินไม่ไหวสงสารเพื่อนมันป่วยมายืนเอามือก้ม ขาบอกแทบเป็นไข้ โอมาเถอะนะเจ้าไรแม่มา โอมาเถอะนะเจ้าไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าเลยนะแม่หน้านวลใหญ่คนในทำให้สนุกลุกขึ้นขยับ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 ออกมาไวๆบ้านพี่นั้นอยู่ทางบ้านจอมก่อนอยู่เมืองเพชรบ้านพี่นั้นอยู่ทางบ้านจอมก่อนอยู่เมืองเพชรแล้วพี่อุตส่าห์มา โอมาเถอะนะเจ้าไรแม่มา โอมาเถอะนะเจ้าไร แม่มาเร็วเร็วอย่าช้าเลยครับ
นายก ท่านนายกร้องเพลงเพราะมากปรบมือท่านนายกอีกหนึ่งรอบ น่ารักมากเลย
ต่อไปวัดไหนจริงๆแทบไม่ต้องเข้าไปนะครับ ต่อไป วัดนี้สำคัญเลยนะครับ แต่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ต้องวัดนี้แหละวัดหนึ่ง มาเลยวัดหนึ่ง
อ้าววัดหนึ่งมาวัดหนึ่ง
สังเกตจากดอกไม้นะครับ
เอาละค่ะ มาชมกันต่อกับการแสดงชุดที่สี่ กับบัตที่หนึ่งนะคะ ที่มากับการแสดงลีลาและรำวงย้อนยุค ลองมาดูสเต็ปเท้าของคุณป้ากันดีกว่า มากันที่บัสสี่สาวๆจากหนองใหญ่เป็นหลักค่ะ มาแสดงการรำอีสานเซิ้งสะบัด สวยงามพร้อมเพรียงจริงๆ ไม่เชื่อไปดูกันเลย
อันนี้อันนี้ภาคอะไร โอ้ น่ารักมาก ตอนนี้ถ้าทำมากๆเราจะบริหารสะโพกนะทำให้สะ ปรบมือให้บัสสี่ค่ะ อ่าเซตนี้จะไปรับปริญญานะคะพวกนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
และปิดท้ายกันด้วยบัตที่ ห้า ที่มากับการแสดงสีภาคที่นำเพลงประจำแต่ละภาคของไทย อย่างเหนืออีสานกลางใต้พร้อมกับการแสดงแต่ละชุดที่เรียกกันว่าทุกคนเต้นกันอย่างน่ารักท่าทางแครอทแบบนี้แหม่นายกติ๊กรองหนุ่มวีรวัฒน์ค้าขายหรือแม้แต่ทางคณะสมาชิกสภาเมืองพัทยาต่างก็เต้นท่านี้ได้หาจริงๆค่ะ ช่วงที่คุณลุงคุณป้ามาลุ้นกันที่หน้าเวทีก็คือช่วงที่ประกาศผลรางวัลว่าบัตรไหนจะชนะเลิศประจำปี ผลการแข่งขันก็ออกมาอย่างนี้ค่ะ
ที่ห้าหน่อย
วิธีกรไม่ได้ประกาศคือรองชนะเลิศหากว่าที่ได้รับรางวัลไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้รองก็จะปฏิบัติหน้าที่แทน
การแสดงของชมรมผู้สูงอายุเมืองพัทยา ประจ ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกได้แก่ บ้านอะไรดีครับ บ้านอะไรดี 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 บ้านอะไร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 อ้าวบ้านหกครับไป นะครับบ้านหกได้รางวัลที่หนึ่งนะครับขอเชิญอาจารย์มณีมณีสารมา และรางวัลที่สองได้แก่บ้านสี่เรียนเชิญท่านนายกวิทยามา
ชมเชยสามรางวัลก็คือบัตรหนึ่งบัตรสองและบัตรสามนะคะส่วนรางวัลที่สามตกเป็นของบัตรห้าค่ะส่วนรางวัลที่สองตกเป็นของบัตรสี่รางวัลที่หนึ่งสาวๆฮาวายจากบัตรหกเป็นผู้ชนะเลิศในปีนี้ค่ะ แต่ไม่ว่าทีมบัตรไหนจะได้รางวัลอะไรเงินทั้งหมดก็จะนำไปทำบุญเพื่อส่งเสริมพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนรวมไปถึงเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพทั้งกายและใจนะคะโดยเอาเรื่องของพระพุทธศาสนาเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจถือได้ว่ากิจกรรมที่น่าส่งเสริมอย่างมากเลยนะคะกิจกรรมนี้เพราะจะทำให้ผู้สูงอายุได้มีแรงกายแรงใจอายุยืนทางรายการเปิดประตูชาวบ้านต้องขอทิ้งท้ายรายการด้วยภาพบรรยากาศทั้งหมดของงานเลี้ยงในค่ำคืนนี้เพราะว่าทางคณะผู้บริหารและสมต่างก็ร่วมสนุกสนานกับทางชมรมผู้สูงอายุด้วยความเป็นกันเองรวมไปถึงคุณลุงคุณป้าที่มีรอยยิ้มความสุขกับทริปทำบุญของทางเมืองพัทยาในครั้งนี้ค่ะ
เรือตัวแล้วก็กินมาสักหน่อย เราเราหน่อยเรา อาเซิร์หน่อย
ไปไม่ได้กันเลยนี่ น้องแอนน้องพิมน้องเฟิร์นไปกันเอิญกันนะคุณพี่ แฟนจริงที่ฉัน สวยคนนี้ไม่ได้ตายแล้วทำไมไม่เรียกกันเลยเนี่ยน้องแอนน้องพิมน้องเฟิร์นไปกันเอิญกันเลย เธอหรือจะมีแฟนจริงที่ฉัน